ยกทีมสีเอาสีเหลืองสีเขียวอย่าเพิ่งเพราะสีเขียวเขาออกมาแล้ว สีเหลืองออกมาเนี่ยเมื่อกี้ยังนะ อ่ะเคลียร์มาเธอออกมาใครจะออกมา ขอความสามารถพิเศษที่เธอมี อันนี้อันนี้เธอเตรียมไว้เดี๋ยวคุณเรียกได้ทั้งกลุ่ม โอ้โห มันไม่พิเศษแล้วเนี่ยจักรวาลแตกแล้วเนี่ย ฮะ พูดได้หลากหลายภาษา ก็เป็นความสามารถพิเศษอยู่นะ เจ็ดภาษาด้วย แล้วอันนี้ก็ถือว่าได้นะเออ อ่ะเอา ออกมายังทีมเหลืองเตรียมไว้นะเตรียมไว้ ถ้าใครไม่ได้ช้อยนี้ผมมีช้อยอื่นอีก อ่าผมขอช้อยนี้ก่อน เวลาเราถึงกี่โมงเนี่ย ทุกคนอยากได้ทุน อ่าปัญญาปันสุขไป จำเป็น มีอะไรมาแลกก่อน อ่า ทีมสีเขียวนะครับตอนนี้เขากำลังสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้ทุกคนว้าวออกมาเพื่อจะแลกกับเงินแสนทีมสีเหลืองตกลงกันได้ยัง มา ตกลงได้ยัง ทีมไม่มีอะไรเลย นอกจากดมยาไปวันไม่ได้เลยเลย ฮะ ดูมันเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยครับแล้วจะเอาเงินแสนมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยกลุ่มเขา แล้วบ้านเขาไม่เกี่ยวกับเธอเลยนะ จนต่อไป คิดดีๆค่อยออกมา กลุ่มน้ำเงินไว้ยัง ให้เธอเลือกเอาเธอจะเลือกให้ กู กูถามหรือเธอจะมอบตัวว่าสิ่งที่เธอมี เออ พร้อมแล้วออกมาถ้าเดี๋ยวไม่ออกไม่ต้องออกนะใครจะออกหรือจะเอา อ้าวคุณไทยวัฒน์ยกมือขึ้น เมื่อกี้ ไม่รู้เอาความพร้อมก่อนคำถามยังไม่เกิดจนกว่าจะมายืนตรงนี้ เครียดหมดทีนี้มันจะแสดงแล้วก็จะถามอยู่ เริ่มเริ่มหาตัวเองแล้ว มากลุ่มไหนพร้อมยกมือปึ๊บ ยังไม่พร้อมอีกเอาที่จะเอาเงินแสนให้เราไม่เอา ได้ ได้กลุ่มฟ้ามาแล้วไหมเมื่อกี้เนี่ย แต่ได้ไม่เข้ามาอีกได้อีกสองหมื่น สองหมื่นเอาไหมเอาไหม อ่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาได้แค่แปดหมื่นขาดอีกสองหมื่นครบแสนขอมาต่อยอดจะโชว์เลยนะครับ
อ่าโชว์ โชว์หลากหลาย โชว์หลากหลายภาษานิดนึงพอได้อยู่สักสองสามนิด
เจ็ดภาษา
อ่าห้าภาษาครับ
ห้าภาษาเป็นภาษาคนล้วนๆโอเค พูดฟังนะ
อ่าเริ่มจากภาษาไทยที่ผมพูดทุกวันนี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับต่อไปก็เป็น
พูดอะไรพูดว่าอะไร
อ่าภาษาไทยก็พูดอยู่แล้ว
พูด โอเคและทุกทุกทุกภาษาที่พูดมาให้แปลคำเดียวกันได้ไหม
โอเค ได้ครับได้เลย
อ่าเดี๋ยวกูขึ้นภาษาไทยให้
โอเคไม่มีปัญหา
จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาล
กังเฮาอันนี้มันใหญ่หลงนาภาษาไทยใหญ่นะครับ
ไทยใหญ่ไปแล้ว สองแล้วเนาะหนึ่งกับสองแล้ว
อ่า
ภาษาจีนสิ
好来อย่าเอายากสิ อย่าเอาเพดานจอฉายแบบนี้มันไม่ใช่ เอาที่ปังปังเถอะ
ปันปันนะ
好
โอเค天地众孝孝当先，
爸
一个孝字全家安。
孝顺能生孝顺子
แปลออกมามันแปลว่าอะไร
天地众孝孝当先ฟ้าดินให้ความสำคัญกับการกับการกตัญญูกตัญญูมาเป็นอันดับแรก
เออ กี่ภาษา
ภาษา อีกภาษานะครับ
สามแล้ว
ภาษาเมียนมา
เมียนมา มากาลาบา มากาลาบาพม่าตอนเนี้ย พม่าเนี่ยแผ่นดินไหวหนักมากแทบไม่มีบ้านอยู่เลย
အခုအခုကမြန်မာပြည်နယ်ကအချိန်အနေကိုမကောင်းသေးဘူးပြီးတော့နေတဲ့နေရာလည်းမရှိပါသေးဘူး
มันพูดอะไรก็ได้แต่ฟังไม่ออกเนี่ย
อ่ะแต่คุณแม่ผมพม่าเขาก็ฟังออก
จริงเหรอ
อ่า
แล้วแม่จริงด้วย มีคนพม่าคนอื่นอีกไหม มีใครที่ confirm ว่าเขาพูดถูกไหม
อ่าคุณแม่น้องสายๆครับก็ฟังน้าเลยล่ะเนี่ย
เขาพูดถูกไหมครับโอเค ถูกแม่บอกถูก อ่ะไปอีกภาษาแล้ว พวกเธออยากฟังภาษาอะไร กัมพูชา
สวมเสลย
แปลว่าอะไรวะตัวสำเร็จ
แปลว่าอ่าสวัสดีจุมเล็บซัว
ไหนที่พูดกันว่าปวดหัวจังเบยภาษากัมพูชาสิ
มีเพื่อนช่วยอยู่ด้วย
อ่ะไปหาเพื่อนเธอมันจะได้จริงเหรอ
อ่า
ปวดหัวจังเลย ชื่อชื่อว่า โอ้โห
ชื่อกบาลชื่อกบาล
ดูดิ อันนี้เตรียมหนังสือบอกอาจะฟังอะไรภาษาหนึ่ง เยอรมนี ตายแล้ว
I don't know.
เอาเธอพูดกันได้อะไรก็ได้อีกภาษาหนึ่งแล้วเธอจะได้สองหมื่น
อ่าเอาภาษาลาวดีกว่าภาษาอังกฤษก็ ภาษาอังกฤษก็ขอไป
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ที่มันคือสโลแกนหลายภาษาดีเราซื้อชอบตรงนั้นมากเลยขออีกรอบสิ
อ่าโอเคนะไม่ต้องท่านะ
ไม่ต้องท่าสดๆเลย
ไอเขาก็อ่าต่อไปครอบครัวฉือว่า โคนิจิวะ ร่วมกันนำพา ร่วมกันนำพา อ่าร่วมกันนำพาด้วยสัจจวาจา Happy Speak ออกมา Happy Speak ออกมา Together มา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 จองตาราเป็นภาษาไทยใหญ่แปลว่ามามามาก็คือมาสถานธรรมมาฝอถังอ่ะมามามาแล้วก็จบท้ายด้วยคำว่านะจ๊ะ
โอ้ย อ่าเคยดูเซียงเมี่ยงไหม อ่าโอเคเอาให้เถอะนะให้ไหม โอเคปรบมือให้สองโป๊ะไปเลยนะอ่าเก่งมากอ่ะใครจะเอาอีกแล้วเพื่อนยังไม่เสร็จถ้าเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยหมดเวลาแล้วนะ เอางี้ดีกว่าใครร้องที่ว่าตัวเองร้องเพลงเพราะบ้างในนี้มีไหม คือร้องปุ๊บเนี่ย ทัดใจเราซื้อเลย มีไหม พอได้เหรอ อ่ะน้ำเงินยังไม่ออกมาใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะมาน้ำเงิน มา เอาเพลงอะไร ได้ ขออ่ะไอทีขอดนตรีหน่อย เพลงอะไร ยี่ไปถามก่อน ได้ ไปประกวด To Be Idol ด้วย ว้าว เพลงอะไรนะเพลงอะไร
ใจรักครับ
ใจรักเสิร์ฟใจรักคาราโอเกะนิดนึงหน่อยครับ ใจรักแบบไหนเวอร์ชันเก่าเหรอ เวอร์ชันเปียโนครับ จงใครครวญนี่เหรอ โอเคโอเคแย่แย่แย่มาครับมาดูซิว่าแสนหนึ่งจะออกไหม ถ้าเป็นเยาวชนฉือว่านี่เป็นดาวหลายดวงจริงเลย แดนเซอร์ด้วย แดนเซอร์จะมาหุ้นด้วยเหรอ ได้เหรอเอามา มาสิให้ ไอทีพร้อมยังครับ เอาเวอร์ชันเปียโนนะใจรักเวอร์ชันเปียโน เดี๋ยวมาดูซิเขาไปประกวด อ่าโครงการอะไรนะ
มีนะ ว่าวันไอดอล
To Be Number One Idol มาด้วย
ถึงแค่ระดับภาคครับ
ได้ได้รางวัลไหม
ได้ถึงไปถึงระดับภาคครับแต่ไม่ถึงระดับประเทศ
ไปได้ถึงระดับภาคมาดูซิระดับภาคจะคว้าแสนของเราได้ไหม อ่ะเปิดภาพพร้อมเลย music นะ เนื้อมีดีเลยขึ้น
ของสุชาตินะครับ
มันขึ้นว่ายังไงนะ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผ บิน
ไป
บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยเลี้ยวไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
โอ้ เพื่อนผม เพื่อนผมเพื่อนผม เอาเลย ไหนอ่ะ ขอขอมือให้น้องหน่อย เอามาฟังบ้างใจรักเป็นยังไง คุณถือเขาเอาแสนหนึ่ง ร้อย
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผ บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยเลี้ยวไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจเพราะว่าก็แต่ใจแล้ว นะ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอเฝ้า ควรหา โอ้ใจ เนอ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง แบบแนบอิงนิรันดร์
ว้าวปรบมือ เยี่ยม ตกลงแสนนี่ให้หรือไม่ให้เนี่ย เอาไปเลย อ่าสุดยอดอ่ะคนต่อไปอะไรครับ ทิปเหรอโอ้ ห้าบาท โอ้ใจดีให้ทิปตั้งห้าบาท ไม่ให้ไม่มาผู้ชายเลย เริ่มมีขิงกันแล้วนะเริ่มขิงกันแล้ว ฉันก็เลยต้องรอแสนนาน เมื่อเธอมองภาพนี้ จะเป็นภาพอะไร ดูยังไง ก็ อ่ะลิซ่าครับเดี๋ยวเขาเสร็จเขาพอดีเลย ใครจะเอาแสนหนึ่งเดี๋ยวเร็ว ใครจะเอายกมือ มา มา ให้ผมรู้เลยว่าผู้ชายได้ผมก็ต้องได้ นะ วาดวาดภาพหน่อยนะไปเลยครับ แล้วบอกคุณจะวาดคุณจะวาดอะไร คุณจะวาดอะไร request ได้ด้วยโอ้โหติดตามด้วยด้วยอ้าวขอคุณ request เลยใช่ไหม ช้างม้าวัวควาย เอาช้างตัวหนึ่งได้ไหม คนเหรอคนสวยๆหนึ่งคนหล่อๆหนึ่งคนได้ไหม สองคนคุณจะเอาอ่ะเอาสวยๆก่อนสวยๆก่อน จัดมา เอออ่ะใครอยากได้อะไรอีกมาแล้วเจ้าเรื่องโปรโมชั่นนะครับ เป็นหนี้ธกสแล้วก็มาผ่อนกันเรา อ่าดูเขามี detail เขามีรายละเอียดเออเขานะจังหวะโอ้โหไม่ธรรมดาใครยังไหนยังไม่ออกมาน้ำตาลออกมาแล้วแดงไหมยัง แต่แดงมาแล้วแดงได้มาแล้วส้มล่ะ ยังเคลียร์ยังไม่เคลียร์ใช่ไหม ส้มไปแล้วเหรอ ชมพู ฮะเอามาไหม ชมพูชมพูนี่ตั้งใจไม่มามากเลยนะ เธอตั้งใจมากเลย มา อะไร คุณยังไม่ได้เรียกอะไรเลย หนูเขินไม่ต้องเขินค่ะคนที่เขาหน้าเขินก็คือพวกที่ไม่ได้คะแนน เราไม่ต้องเขิน วันนี้ เราจะ มีอะไรที่จะเป็นแนวที่แบบเป็นแบบ ไฮไลท์หน่อยไหม ร้องเพลงเหมือนกันนะคะเป็นแนวไหนคะ เคป๊อป เพลงไทยด้วย ไทยปกติไทยอินดี้ลูกทุ่งสากล อ่ะป๊อปมาอ่ะป๊อปมาครับทุกคนมีชื่อเพลงไหมครับ ของใครครับเวอร์ชันไหน ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหมอย่างนี้เหรอ
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม
โอ้โห ขนลุกเลยเพื่อนบอก ขนเก้าอี้ลุกเป็นแถวเลย เธอเก็บให้ติ๊บเลยอย่าพูดเยอะขอติ๊บมาเลย โอเคนะ พร้อมนะพร้อมนะการ์ตูนแสนหนึ่งจะเป็นของทีมเธอตั้งตอนนี้ ขอให้โชคดี
แต่หนูไม่แม่นเนื้อ
ไม่เป็นไรลูกเขามีเนื้อให้
ดูวันนี้ก็ไม่แม่นเหมือนกันค่ะ
ดูก็ไม่แม่นเหมือนกัน เอานะเอานะทำได้ อ่าแล้วชิงทุนการศึกษาหนึ่งแสนบาทเสร็จแล้วเหรอครับอ่าเดี๋ยวนะ โอ้ยใครตกใจตกใจ ไม่ถ่ายไหมรอบนะ โอ้ โอเคได้ใช่ไหม ถือว่า ลองยังเดี๋ยวนะคนทีละคน ขอโทษที อ่ะเดี๋ยวเธอรอก่อนนะ ขอโทษทีขอโทษที คุณมาจะไปดูช่องการ์ตูนช่องเก้าอยู่ คุณ เอาไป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 ครับ 对不起对不起พร้อมค่ะ music ขอโทษขอโทษ เอาเริ่มใหม่มา
ไม่มี ฝันของเธอ ที่เขาทั่วไปไม่มี เดิน
คนไหน
เธอ
เธอ
แต่บังเอิญมาเจอเธอ
ไหน
กัน เขามอง
ไว้
ปรุงอะไรมา เออเอามามามา โอ้ ได้อยู่ได้อยู่คือ ให้เท่าไหร่ สองแสนเลยเหรอ อ่ะครูฟังแล้วจริงๆอ่ะเขาเขามีของอยู่แต่เขาตื่นเต้น มากด้วยแล้วเป็นการที่มายืนต่อหน้าคนมาจ้องเขาอย่างเงี้ยเขาไม่เคยแต่ก็ชื่นชมความกล้านะต้องมีธรรมะต้องมีความกล้าแบบนี้เอาไปเลยแสนหนึ่ง นะ เอามาที่กลุ่มธงเขียวบ้าง ธงเขียวขอขอทวนทวนอีกอีกทีนะครับท่าที่ได้คือ เร็วๆด้วยเร็วๆด้วยเหนื่อย เนื่องจากใช้เวลานานเป็นพิเศษเอาไปเลยแสนห้า ทำให้เพื่อนได้มีคะแนนขึ้นได้ข่าวว่าร้องเพลงเป็นด้วย ให้ให้ร้องเพลงด้วยถ้าร้องเพลงได้ให้ห้าหมื่น ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงไปเคลียร์เนื้อกับเจ้าหน้าที่หน่อย ไปที่ เอ ไอ เลย อ่า โอ้วันนี้เขามาเว้ยวันที่หนึ่งยังไม่มา วันนี้มาเต็มมามีให้ด้วยมาเลยสองแสน แล้ว โอ้โห โอ้โห มีรายละเอียดด้วยนะ มีรายละเอียดด้วย ไม่เร็วนี่มันก็เข้ามา เอาสิกรรมการลูกไหมหยาง การบำเพ็ญไม่ได้ยากอย่างที่คิด สื่อมันสื่อนะบอกว่า ไม่ตั้งใจบำเพ็ญเจอกันแน่หรอก เขาจะฆ่าไว้ดิ อ่าเป็นลูกของ ทันจู่ที่ลำปางใช่ไหม คุณพ่อแม่บำเพ็ญธรรมะด้วย อ่าได้ข่าวว่าอ่า มีความสามารถพิเศษ แล้วก็ เอาความสามารถพิเศษมาแลกกับรางวัลก็ได้นะเป็นสิ่งที่